สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำจักรยานพับ Dahon รุ่น Mu LX หรือที่หลายๆคนเนี่ยครับจะเรียกว่า Mu LX รุ่นนี้นะครับจัดเป็นหนึ่งในจักรยานตัวท็อปที่มีสเปคแรงเหมาะกับการขับขี่ทำความเร็วของทาง Dahon Mu LX ในปี 2025 ปีนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 37,900 บาทครับ ล้อขนาด 20 นิ้ว 406 นะครับ ตัวยางเป็น Schwalbe One 20 คูณ 1.1 ยางออลราวด์ที่นิยมใช้กันมาก ส่วนตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเน้นน้ำหนักเบา มีซี่ลวดน้อยและขึ้นซี่แบบซี่คู่นะครับ และเป็นล้อดุมแบริ่งครับ ส่วนชุดเบรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ให้มาเป็น V เบรกครับ ชุดคอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอชั้นเดียวแบบพับด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็นคอตัว T ที่มาพร้อมกับสเต็มของทาง Dahon ตัวนี้ใส่แฮนด์มาเป็นแฮนด์ตรงให้นะครับ ส่วนปลอกแฮนด์นะครับ ตัวนี้ให้เป็นปลอกแฮนด์ของทางยี่ห้อ Ergon นะครับ เป็นรุ่น GP30 เป็นปลอกแฮนด์แบบมีเข่าด้วยนะครับส่วนตัวมือเบรกนะครับ ตัวนี้ให้มือเบรกของทาง Shimano Tiagra นะครับ พร้อมกับตัวชิฟเตอร์เกียร์ของ Shimano 105 แฮนด์ตรงมานะครับ เฟรมอลูมิเนียมลดรอยเชื่อมนะครับ ที่ได้ทั้งความเบาและความแข็งแรง น้ำหนักรวมของรถรุ่นนี้นะครับอยู่แค่ 9.5 กิโลกรัมเท่านั้นเอง บานพับของรถรุ่นนี้นะครับใช้เทคโนโลยี V-Clamp ที่ช่วยเพิ่มความเสถียรและความแข็งแรงมากขึ้นครับ ชุดขับนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดขับ 11 สปีดของ Shimano รุ่น 105 ครับ ใส่มาคู่กับชุดจาน Dahon นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจานที่มีขนาดใบจาน 54 ฟัน แล้วก็เป็นชุดกะโหลกกลวงด้วยนะครับ ส่วนตัวบันไดนะครับ ตัวนี้ใส่มาให้เป็นบันไดของทาง Wellgo ครับ หลักอาน CNC อลูมิเนียมนะครับ เน้นความเบาบวกกับเบาะทรงสปอร์ตมีร่องตรงกลางด้วยนะครับ ก็สวยซิ่งกันเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่สนใจจักรยานพับ Dahon สเปคสูงๆ รุ่นซิ่งๆ แบบนี้เนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้าน Bike-monster รามอินทรา109 นะครับ หรือว่าสามารถโทรศัพท์เข้ามาหรือสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของที่ร้านเลยครับ